สวัสดีครับ ก็จะมาโชว์วิธีเล่นเพลงคู่คอง แบบง่ายๆ ตามสไตล์คนเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เริ่มจาก intro ที่เล่นให้ดูเมื่อกี้ก็จะสังเกตเห็นว่า มันคล้ายๆกับต้นฉบับอยู่ ถึงมันจะไม่อลังการเหมือนที่คนอื่นเขาเล่น แต่มันก็ฟังออกว่ามันเป็นเพลงอะไรใช่ไหมฮะ ก็เล่นให้ดูช้าๆอีกทีละกัน เพลงนี้ คีย์เดิมๆมันเป็นคีย์ B B flat ใช่ไหมใช่ แต่ คอร์ดที่เห็นส่วนใหญ่ มันจะเป็นคีย์ A ถ้าไปลอง search ดู มักจะเจอ คอร์ดแบบเนี้ย ขึ้นด้วย A ผมก็เลยเล่นบนคีย์ A แล้วกด transpose เอา อันนี้คือ A กด transpose ให้เป็น B flat แต่ผมจะพูดว่ามันเป็นคีย์ A แล้วกันนะ เพลงนี้เล่นบนคีย์ A เพราะฉะนั้นก็ต้อง รู้ว่า คีย์ A มีตัวอะไรบ้าง เพลงมันก็จะวนๆวนๆๆอยู่ตรง คีย์พวกนี้แหละ เพราะมันคือพื้นฐานของทั้งเพลงนี้เลย intro มาก็ขึ้นต้นด้วย A เลยเนี่ย นะ เห็นป่ะ อันนี้มันคือคอร์ด A หรือว่าสเกล A เลยแหละ A 1 3 1 3 5 1 5 1 ใช่ป่ะ แล้วก็ไปสุดที่ A สูง แล้วก็ไล่สเกล A ลงมา มันลงมาหยุดที่ตัวนี้คือมันคือคอร์ดถัดไป ซึ่งมันเป็น C sharp minor C sharp minor สงสัยว่าทำไมต้องเป็น C sharp minor เพราะว่าถ้ามันเป็น C sharp ปกติ ไอตัวนี้มันจะไม่อยู่ในคอร์ด มันจะไม่อยู่ในสเกลของ A ไม่อยู่ในคีย์ A ไง มันก็เลยต้องลงจากตัวนี้มาเป็นตัวเนี้ย อะไรประมาณเนี้ย <laughs> เริ่มที่ A ใช่ไหม แล้วคอร์ดถัดไปเป็น D D มันก็จะเริ่มที่ตัว 5 ของ D แล้วเปลี่ยนไปที่คอร์ด E E กดอย่างนี้ใช่ไหม นี่คือ D นี่คือ E จริงๆช่วง intro เนี่ย มันคอร์ดไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่มือซ้ายไม่ค่อยได้เล่นมันจะไปเด่นที่มือขวา ถ้างงเรื่องคอร์ดก็จำมือขวาอย่างเดียวก็ได้ เนี่ยเล่นประมาณเนี้ยจบ intro ละ แล้วไป A เริ่มต้นที่คอร์ด A ผมจะไม่พยายามกด2ตัวแล้วกันนะจะได้ดูง่ายๆ A A แล้วเปลี่ยนไปที่คอร์ด C sharp minor เราจะรู้ได้ยังไงว่ามือขวาต้องกดตัวไหน ก็ดูที่คอร์ดเลยว่า คอร์ดถัดไปเป็นคอร์ดอะไรคอร์ดถัดไปเป็นคอร์ด C sharp minor ใช่ไหม ตัวที่มือขวาจะกดไม่เป็นตัวที่1ก็ต้องเป็นตัวที่3หรือไม่ก็ต้องเป็นตัวที่5ของคอร์ดที่ปรากฏอยู่ข้างบน มันก็เดาได้อะ พยายามเดาถ้าเรากดผิดมันจะเกิดอะไรขึ้น คำว่าฮักเกิดขึ้น ที่ต้องไปตัวไหนวะ C sharp ตัวนี้เปล่าวะได้ มันผิด แต่มันก็ฟังเนียนไง <laughs> มันผิดตามเพลงแต่มันไม่ผิดทฤษฎีคือมันแบบถูถ่ายไปได้ถ้าเกิดเราไม่รู้นะ คือมันอาจจะมั่วไปได้ไม่ผิด มาลงตัวที่3ของ C minor เกิดกับไผมันบ่สำคัญ กลับไปที่เริ่มต้นใหม่เกิดกับ F sharp นี่ไงมัน F sharp เกิดกับไผ มันวิ่งไปที่ F sharp ตัวนี้คือตัวที่5ของ F sharp minor เกิดกับไผมันบ่ ซ้ำ E คอร์ด E ใช่ป่ะมันลงตัวที่1ของ E D ลงตัวที่3ของคอร์ด D E มาลงที่ตัวที่5ของคอร์ดเวลา F sharp minor ปืบตัวที่3ของคอร์ด F sharp minor ว่าสิผ่าน E อันนี้ผมเขียนว่ามันเป็นคอร์ด E ลงไป มันจะได้เล่นง่ายขึ้นน่ะ ถ้าคอร์ดปกติเขาจะไม่เล่นนะ เขาจะเล่นว่าสิผ่านมาดนปานใด เขาจะ F sharp แล้วข้ามไป C เลย C sharp แต่ผมเล่นแบบ F sharp ลงมา E แล้วก็ไป C sharp ไม่รู้สิ รู้สึกมันเล่นง่ายกว่าว่าสิผ่านมาจนปาน ใด ใจบ่เคยล้างทา ยังจด D คอร์ด D ยังจดจำทุกถ้อยวาจาคอร์ด E คือบางทีถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะกดตัวไหน กดแม่งทุกตัวเลยก็ได้นะ กดให้มันเป็นคอร์ดไปเลยอ่ะ มันเนียนไปได้ ที่เฮาเว้า ต่อกัน จบหนึ่งท่อน นี่แหละลักษณะของ เพลงคีย์ A มันจะวนๆอยู่ในคีย์นั้นน่ะ เริ่มต้นที่ A สุดท้ายก็จบที่ A สังเกตได้ง่ายๆแบบนี้แหละ เราจะได้รู้ว่าเพลงมันอยู่ที่คีย์ไหน แล้วก็เล่น วนๆในคีย์นั้นจำสเกลให้ได้ มาท่อนที่สองเมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง คล้ายๆท่อนแรกเลยเมื่อสวรรค์ แยกกายเฮาสองจากคู่ครอง F sharp อันนี้ผมเปลี่ยนนะ เดิมมันเป็น C sharp เล่นเราไม่รู้สิ อยากเปลี่ยนน่ะ อันนี้เป็น A7 on E ผมเล่น E เลย on E คือเบสเป็น E อะฮะ แต่จะเล่นคอร์ด E ล้วนๆมันก็ พอไปได้ <laughs> ง่ายดี เหลือแต่คำ คอร์ด D บางทีผมก็ผิดนะ เหลือแต่คำ มันต้องลงตัวนี้ ถ้าเหลือแต่คำผิดอะคอร์ด D ต้องลงตัว3ของคอร์ด D แต่มันก็จะวนอยู่ในคอร์ดนี่แหละ เหลือแต่คำสัญญา คอร์ด E จบที่ E แม้นว่า F sharp เจ้าสิเกิดเป็นหยังคอร์ด E บ่ ยัง F เอ้ย C sharp F sharp ฮะ ถึงไหนละ แม้นว่าเจ้าสิ F sharp minor minor C C เคียงข้าง ตัวที่5ของคอร์ด D ให้ได้รู้ตัวที่5ของคอร์ด E หัวใจยังคงเดิม มาจบที่ A คราวนี้จะขึ้นสร้อยละ มันจะ ต้อง กด A ไป4จังหวะ ก็จะกลายเป็น A7 ดือดือดือเพลงส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ก่อนจะสร้อยมันจะติดเซเว่น หัวใจยังคง เดิม3 4อ้าวเซเว่นดือดือ E C sharp ไปสูงเลย ไม่ต้องกดรัวๆแบบ <laughs> ที่ผมเล่นก็ได้ กดตามคำร้องก็ได้ง่ายๆ อ่ะ เอาใหม่ตรงสร้อยนะ บ่มี อิหยังมาทำทำลายความรักของเราลง ได้ ไม่ดิ้นสลายคง รุนลงคือจึงตอนเริ่ม ลงที่ E วนอีกรอบคอร์ด D คราวนี้ไปที่ตัวสูง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามือขวากดยังไงนะ เพราะว่าลองกดทั้งสองแบบมันก็ ฟังได้เหมือนกันฮักที่แรกหรือแหกกดฟ้า หรือว่าอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะ คือมันถูกนะ มันถูกคอร์ดอะแต่ ไม่ได้เทียบเสียงเพลงต้นฉบับว่าเสียงไหนถูก ถูกเหมือนกันเล่นได้ทั้งสองแบบ แต่ผมเล่นแบบเนี้ยมันจับง่ายดีเพราะมันกระดอนกระโดดมันกระโดดมาตรงนี้ไง ฮักที่แรกมาลงที่ตัว5ของคอร์ด D ที่แหกดแล้วก็ลงตัวที่5ของคอร์ด E ถึงมี เปลี่ยนเป็น C sharp แล้วนะ F sharp ความปวดร้าวที่เก่ามาเสริม เมื่อว่าเคยคิดยาน คอร์ด A ยาวไป แล้วกลับมา A เริ่มที่ A อีกรอบ ในวันนี้เราเจอกัน แล้วยังบ่แคล้วต้อง จากลา คนที่หาตามหาเป็นยังคือบ่ สมใจ คอร์ด E F sharp ให้กูตือ ตือดือดือ คอร์ด F ไง F sharp ไล่สเกลลงมา แล้วไปที่ E E อยู่ตรง C sharp ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ตัวที่5ของคอร์ด E ชาติ คอร์ด A ไง ก็ไล่ลงมาชาติไหนก็รอเธอ จบ นอกนั้นมันก็จะเป็นช่วงดนตรี แล้วก็เล่นวนสร้อย ตอนที่2แล้วก็ intro outro ออก แต่เพื่อความง่ายไม่แกะครับ แค่นี้เองจบทั้งเพลงละ ลองเล่นให้ดูอีกรอบแล้วกันนะช้าๆชัดๆเล่นง่ายๆไม่กดโน้ตหลายตัวพร้อมกันจะพยายาม คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยลางลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้ ต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ ไหมที่ยังคง อยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนฮักคนฮู้สิเคียงข้าง ให้ได้ฮู้หัวใจยังคง เดิม A7 3 4บ่มี หยังมาพังทลายความฮักของเราลง ได้ เมื่อดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคยคิด ย้านช่วงช่องว่างเล่นอะไรไปได้คอร์ด A กลับมายังบอกแล้วต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สนใจ ให้คงท่าอีกกี่พันปี อยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ตรงนี้ นี้อีกนี้อีกนานเท่าไร อีกรอบให้คงท่าอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอ เธอไปวนอีกรอบแล้วกด A7 ได้นะ เราข้าม intro ไงบ่มี หยังมาพังทลายความฮักของเราลง ได้ แม้ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้า มาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมเพราะเคยคิดยาก ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแคล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ ให้คองท่าอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีก นานนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอ เธอ เอาโทรเองเลยของต้นฉบับมันยากไปก็ A จบด้วย A